นอกจากที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะในกรุงเทพมหานครแล้วก็ยังมีในจังหวัดต่างๆอีกนะครับพาไปดูบรรยากาศการทดสอบระบบเตือนภัย Cell Broadcast ในพื้นที่อื่นๆกันบ้างซึ่งเขากำหนดจุดรับสัญญาณนะครับเป็นศาลากลางจังหวัดแล้วก็พื้นที่ที่อยู่ล้อมรอบใกล้เคียงในระยะไม่เกินรัศมี2กิโลเมตรภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีครับแต่ว่าก็ไปเจอปัญหาคือโทรศัพท์มือถือบางเครื่องเนี่ยอยู่ในพื้นที่แต่กลับไม่ได้รับสัญญาณเตือนภัย Cell Broadcast ทีนี้พอไปดูปรากฏว่าเป็นเพราะว่าไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันของโทรศัพท์ครับลองไปดูบรรยากาศครับ เนี่ยครับคือเสียงสัญญาณเตือนภัย Cell Broadcast ที่ดังขึ้นพร้อมกัน 5 จุดวันนี้เมื่อตอนบ่ายโมงที่ผ่านมา อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้คือการทดสอบที่ศาลากลางจังหวัดเชียงราย เครือข่าย AIS ได้รับการแจ้งเตือนก่อนเป็นลำดับแรกเลยนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเครือข่าย True แล้วก็ NT การทดสอบในวันนี้ปรากฏว่ามีบางเครื่องครับที่ไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะครับคาดว่าเป็นเพราะยังไม่ได้อัปเดตระบบหรือว่าอาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าซึ่งยังไม่สามารถรองรับระบบ Cell Broadcast ได้ครับ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แล้วก็เป็นการทดสอบในระบบ เรียกว่าระบบเล็กนะฮะซึ่งเราก็จะเห็นว่า ยังมีความไม่สมบูรณ์ ในหลายเรื่องนะครับคือ ข้อความเนี่ยมาในบางเครื่อง ในบางเครื่องไม่มาด้วยเหตุที่ระบบของโทรศัพท์ไม่รองรับอันนี้ก็เป็นข้อจำกัด รวมถึงกรณีที่
ลำดับขอบพระคุณนะคะท่านผู้การบุญยลักษณ์นะคะอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะถือว่าเป็นการทดสอบระบบ
ข้อความที่ขึ้นมาแล้ว ไม่สามารถที่จะ เซฟไว้ได้นะซึ่งมันก็อาจจะทำให้
Cell Broadcast ครั้งแรก
เราอยากเขียนรายละเอียด
ในระดับเล็กนะคะอยู่ในระดับอาคารนะคะซึ่งก็ถือว่า
มันก็จะหายไป นะมันก็อันนี้จะเป็น
ประสบความสำเร็จนะคะทุกพื้นที่ได้รับทั้งข้อความ
สิ่งที่เราจะต้องสะท้อนกลับไป โดย
ได้รับทั้งเสียงแจ้งเตือนครบทั้งพื้นที่นะคะภายในระยะเวลาที่กำหนด
สำนักงานปภ. จังหวัดอาจจะต้องสะท้อนกลับไปที่กรมว่า เราอยากได้อะไรเพิ่ม
ในขณะที่จังหวัดสงขลาก็ร่วม Kick Off ทดสอบระบบแจ้งเตือนภัย Cell Broadcast เช่นเดียวกันที่ห้องประชุมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสงขลาผลการทดสอบหลังการปล่อยสัญญาณโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นทุกเครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่ที่กำหนดก็คือภายในศาลากลางจังหวัดสงขลาอาคารสำนักงานเทศบาลนครสงขลาแล้วก็รัศมีโดยรอบศาลากลางประมาณ 400 เมตรมีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนดังขึ้นไล่เลี่ยกันนะครับแล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนเข้ามาในโทรศัพท์ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษว่าข้อความแจ้งเตือนระดับชาติทดสอบแจ้งเตือนภัย Cell Broadcast จากปภ.โปรดอย่าตื่นตระหนกซึ่งประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขาได้รับการประชาสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นแล้วจึงไม่ได้ตื่นตระหนกแต่อย่างใดครับ
ทดสอบแสดงว่าค่ายทั้ง3ค่ายเนี่ยเขาสามารถควบคุมสัญญาณให้อยู่ในเฉพาะวงจำกัดตรงนี้ได้ที่ไกลสุดที่เช็คมาที่ส่งเจ้าหน้าที่ไปก็คือที่โรงเรียนวรนารีเฉลิมซึ่งห่างจากนี้ไปประมาณ400 เมตรเนี่ยได้รับสัญญาณนะครับและก็ข้างในเนี่ยทั้ง3อาคาร4อาคารของเราก็ได้รับสัญญาณทั้งหมดครับ
ไปดูที่จังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นำร่องทดสอบระบบ Cell Broadcast ที่อุบลเนี่ยเขากำหนดจุดทดสอบสัญญาณไว้ 3 จุด จุดที่ 1 ก็คือห้องประชุมศรีสิงหเทพชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี จุดที่ 2 คือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดเช่นเดียวกัน แล้วก็จุดที่ 3 คือสำนักงานที่ดิน ซึ่งอันนี้อยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดไป 1.7 กิโลเมตรนะครับพอบ่ายโมงปุ๊บสัญญาณแจ้งเตือนภัย Cell Broadcast ก็ส่งข้อความเข้ามา โดยมีเสียงเตือนยาว 8 วินาที และขึ้นข้อความทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ ค้างสัญญาณไว้เป็นเวลา 10 นาที ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ